สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ คอบอลเอ็กซ์ Channel นะครับ สวัสดีในทุกช่องทางนะครับ The Kop Talk เช้านี้ครับ เราจะคุยกันถึงเรื่องของสโมสรลิเวอร์พูลเตรียมส่ง 23 ขุนพล นะครับ ทำศึกใน 4 ถ้วย 4 รายการกับลิเวอร์พูลในครึ่งฤดูกาลหลังกันต่อนะครับ เอ้า ทำไมเหลือ 23 อ่ะ นะครับ ทั้งที่ต้นฤดูกาลเราลงทะเบียน 24 ซึ่งมันไม่ครบ 25 ด้วยซ้ำไปนะครับ ตลาดหน้าหนาวเราได้หลุยส์ ดิอาซเข้ามาเพิ่มอีกหนึ่งคน แล้วทำไมมันลดลงเหลือ 23 เรื่องนี้มีคำตอบครับ ฟังไปเรื่อยๆนะครับ แต่ละทีมเนี่ยนะฮะ ในแต่ละฤดูกาล นะครับ แต่ละทีมจะต้องมี ผู้เล่นลงทะเบียน 25 คน ก็เป็นโฮมโกรน 8 นะครับ นอกโฮมโกรนหรือต่างชาติเนี่ย 17 ต้นฤดูกาลที่ผ่านมาลิเวอร์พูลลงทะเบียนผู้เล่นโฮมโกรนนะฮะได้แค่ 7 แล้วก็รวมต่างชาติเป็น 24 ไม่ครบนะฮะขาดไปคนหนึ่ง นะเราก็เล่นกัน 24 คนตั้งแต่นั้นมาจนถึงณตอนนี้นะฮะ เดี๋ยวจะสรุปอีกทีหนึ่งโฮมโกรนมันเป็นมาเป็นไปอย่างไรมันดีไม่ดีอย่างไรในตอนท้ายนะครับ อ้าวฟังไปเรื่อยๆก่อนช้าๆไปเรื่อยๆครับ ย้ำอีกทีหนึ่งโฮมโกรน นะครับ โฮมโกรนก็คือนักเตะที่เติบโตมาในท้องถิ่น นะฮะเป็นผู้เล่นที่ลงทะเบียนกับสโมสรใดๆก็ตามในเครือของ FA หรือสมาคมฟุตบอลอังกฤษหรือเวลส์นะครับไม่เกี่ยวกับสัญชาตินะฮะ ลงเล่นเป็นระยะเวลา 3 ฤดูกาลหรือ 36 เดือนก่อนวันเกิดตอนอายุ 21 ปี หรือสิ้นสุดในฤดูกาลที่เขาจะอายุครบ 21 ไม่ต้องต่อเนื่องก็ได้ นะสัญชาติใดๆก็ได้นะครับ และแต่ละทีมเนี่ยนะฮะจะลงทะเบียนผู้เล่นโฮมโกรนในแต่ละซีซั่นเนี่ย 8 คน และผู้เล่นต่างชาติหรือนอกโฮมโกรน 17 คนนะครับ และจะไปรวมกับผู้เล่นอายุต่ำกว่า 21 ปี อีกส่วนหนึ่งนะเป็นเด็กที่เกิดหลังวันที่ 1 มกราคมนะครับ 2000 ปี 2000 นะที่ไม่ต้องลงทะเบียนครับ สามารถหยิบใช้งานได้เรื่อยๆนะแต่ทีนี้มันก็แล้วแต่ทีมนะ บางทีมก็มีเยอะ บางทีมก็ไม่มีนะครับ แต่จริงๆแล้วก็คงไม่มีใครอยากใช้งานเด็กนะฮะ ก็อยากใช้ผู้เล่นที่เรียกว่ามีประสิทธิภาพที่สุดเท่าที่ทำได้นะครับ แต่ว่าผู้เล่นโฮมโกรนหรือนอกโฮมโกรนเนี่ย ลงทะเบียนครบไม่ครบจะสามารถไปเรียกว่าไปเพิ่มโควต้าอีกฝั่งหนึ่งได้หรือไม่ ไม่ได้ครับ เช่นลิเวอร์พูลตอนนี้มีโฮมโกรนอยู่ 7 จะไปเพิ่มโควต้านอกโฮมโกรนจาก 17 เป็น 18 ให้มันครบ 25 ไม่ได้ และถ้าเกิดโควต้านอกโฮมโกรนหรือโควต้าต่างชาตินะครับมีไม่ครบ 17 นะแล้วก็จะไปเพิ่มโฮมโกรนซึ่งเต็มที่ 8 เพิ่มเป็น 9 ก็ไม่ได้ คือจะเอาให้มันครบ 25 ไม่ได้ครับ คือต่างชาติได้แค่ 17 นะโฮมโกรนได้แค่ 8 ครับ นะผมใช้คำว่า homegrown นะครับเพราะว่ามันไม่ใช่แค่ผู้เล่นอังกฤษเท่านั้น และตอนนี้ลิเวอร์พูลนะครับแนทฟิลลิปอยู่ใน list homegrown 7 คนของฤดูกาลนี้ตั้งแต่แรก ตอนนี้ย้ายไปบอร์นมัธยืมตัว เท่ากับ homegrown ลิเวอร์พูลเหลือ 6 คน จริงๆ ยังก็มีอีกหลายคนที่ถูกปล่อยยืมไปตั้งแต่ต้นฤดูกาล เช่นเบนเดวิส เบนวูดเบิร์น ชิจิโอโจนะซึ่งอายุเกิน 21 แล้ว แล้วก็เป็น homegrown นะครับ ซึ่งปกติแล้วลิเวอร์พูลแทบไม่ได้ใช้งานนักเตะเหล่านี้อยู่แล้วนะ ปล่อยยืมทุกๆปีนะฮะ และเด็กดาวรุ่งอายุต่ำกว่า 21 ปีนะที่ยังอยู่ใน list ที่ลิเวอร์พูลเรียกใช้มาโดยตลอดก็มีเคอร์ติสโจนนะครับฮาวิเอเลียต นะริชวิลเลียมนะครับริชวิลเลียมเนี่ย เพิ่งเรียกตัวกลับมาจากการยืมตัวที่สวอนซีอันนี้ไม่ต้องลงทะเบียนนะครับ แล้วยังมีใครอีกอะ ไคกอร์ดอนไทเลอร์มอร์ตัน นะฮะ คอนเนอร์บรัดลีย์อีกนะครับที่ยังวนเวียนอยู่ในทีมชุดใหญ่นี่แหละฮะนี่คือชุดต่ำกว่า 21 ปีที่ไม่ต้องลงทะเบียนนะครับ อ่ะมาถึงไฮไลท์นะครับการมาของหลุยส์ดิอาสเนี่ยนะครับ เขาคือโควต้านอก homegrown แน่นอนต่างชาติ นะฮะซึ่งแน่นอนคล็อปจะต้องทิ้งใครสักคนออกไปใน 17 คนที่ลงทะเบียนคือโควต้าต่างชาติหรือนอก homegrown นะครับเพื่อล้างที่ว่างไว้สำหรับ1สล็อตสำหรับหลุยส์ดิอาสนะฮะ หวยออกที่ลอริสคาริอุสครับ ซึ่งตามแผนแล้วคาริอุสจะถูกปล่อยตัวในช่วงซัมเมอร์นี้นะฮะ จริงๆคาริอุสเนี่ยก็ตั้งแต่ นะฮะเกมนัดชิงแชมเปี้ยนลีก 2018 เป็นต้นมาเขาก็ไม่เคยได้ลงสนามอีกเลย แล้วก็ฤดูกาลหลังเนี่ยไม่มีใครขอยืมตัวเขาเลย นะครับแต่ลิเวอร์พูลก็ยังใส่ชื่อเขาอยู่ใน list นอก homegrown 17 คนด้วย แต่พอมาถึงจุดนี้อันนี้ชัดเจนครับ ต้องว่ากันตรงไปตรงมา จำเป็นต้องตัดออกไปนะครับ เพื่อ เปิดโควต้าให้กับหลุยส์ดิอาสนะฮะ อ่ะ homegrown ทั้ง 6 คนของลิเวอร์พูลตอนนี้นะครับ แล้วก็ตามตำแหน่งต่างๆเลยนะเดี๋ยวไล่ homegrown 6 คนก่อนมี ควีวีน เคเลเฮอร์ โจโกเมส เทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์ เจมส์ มิลเนอร์ จอร์แดน เฮเดอร์สัน อเล็ก ออกเลต แชมเบอร์เลน หน้าตาของทีมลิเวอร์พูลนะครับในครึ่งฤดูกาลหลังก็จะมีแบบนี้ฮะ ผู้รักษาประตูอลิสซงเบเกอร์นะครับอาเดรียน ควีวิน เคเลเฮอร์ กองหลังครับก็มีเวอร์จิลฟานได อิบราฮิมาโกนาเต้ โจโกเมส คอสตาซิมิกัส แอนดี้โรเบิร์ตสัน โจเอลมาติป เทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์นะครับมิดฟิลด์นะ มิดฟิลด์ก็มี ฟาบินโย ติอาโก อาคันโตรา เจมส์ มิลเนอร์ นาบีเกตา จอร์แดน เฮเดสัน อเล็กซ์ ออกเลต แชมเบอร์เลน กองหน้าครับ แนวรุกครับก็มีโรเบโต ฟิมิโน ซาโดมาเน่ โมซาลา ทาคุมิ มินามิโน ดิเอโก โชตา นะครับ ดีวอกโอริกี้และหลุยส์ ดิอาซ ส่วนผู้เล่นต่ำกว่า 21 ปีที่ไม่ต้องลงทะเบียนเพิ่มเติมได้เนี่ยนะฮะตอนนี้ที่มีอยู่ก็มีเคอร์ติส โจน ฮาวิเอเลียต ลิส วิลเลียม ไคกอร์ดอน โอเวน เบค เลตัน คลาร์กสัน ไทเลอร์ มอร์ตัน คอนเนอร์ แบรดลีย์ครับ นี่คือขุนพลทั้งหมดนะครับ 23 คนแล้วก็บวก U21 เข้าไปอีก อ่ะทีนี้ มาคุยกันถึงเรื่องของ homegrown กันนะครับ homegrown เนี่ย นะฮะก็คือกฎที่ อังกฤษสร้างขึ้นมาเพื่อแก้ไขปัญหา ผลงานของทีมชาติอังกฤษตกต่ำด้วยเหตุผลของฟุตบอลลีกของอังกฤษที่เติบโตขึ้นมาแบบว่า เติบโตมากได้รับความนิยมอย่างมาก นะครับ แล้วก็สโมสรต่างๆก็เมินนักเตะท้องถิ่นก็พอนักเตะท้องถิ่นไม่ได้รับการพัฒนามันก็ส่งผลต่อทีมชาติอังกฤษไปด้วยนะครับหลังจากบอลลีกสูงสุดเปลี่ยนไปเป็นพรีเมียร์ลีกเนี่ยนะครับความนิยมแล้วก็เม็ดเงินมหาศาลพุ่งเข้ามาสู่ลีกแล้วก็สโมสรต่างๆเรียกว่าโอ้โห พลิกโฉมอ่ะคุณจำได้ไหมยุคพรีเมียร์ลีกที่เต็มไปด้วยนักเตะต่างชาติแต่ละทีมก็ทุ่มกันสุดตัวนะคว้าดาราต่างชาติซุปเปอร์สตาร์ดาวดังระดับโลกนักเตะต่างชาติดีๆนะสะสมขุมกำลังเข้ามาเต็มไปหมดเลยนะครับทุ่มกันสุดตัวเพราะว่าผลประโยชน์มันมากมายครับ ต้องทุ่มกันสุดตัวต้องแข่งกันแล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะเน้นก็เฉพาะทีมที่อยู่หัวตารางที่มีทุนทรัพย์ต่างๆพอที่จะทำได้นะฮะก็เลยละสร้างสมกับขุมกำลังจนกระทั่งไม่มีพื้นที่ให้กับนักเตะท้องถิ่นเลยซึ่งนักเตะอังกฤษเองก็จะถูกมองว่าโอ้โหเล่นไม่ดีหัวโบราณฟอร์มโฉงชางเล่นบอลสไตล์โบราณก็มันเป็นอย่างนี้ฮะคือทีมต่างๆสนใจแต่ผู้เล่นต่างชาติแล้วก็ไม่เคยพัฒนาดาวรุ่งแล้วก็ผู้เล่นก็เลยผู้เล่นท้องถิ่นเลยมันจะไปเก่งได้ยังไงมันก็เลยไม่ดีพอมันเป็นเรื่องที่ช่วยไม่ได้ครับเพราะสโมสรก็ต้องจัดหานักเตะที่ดีที่สุดมาแข่งกันผลประโยชน์มันมากมายมหาศาลไม่มีเวลามาพัฒนาหรอกฮะมันเสียเวลาด้วยนะครับเพราะว่าจะตามคนอื่นไม่ทันนะครับผลงานทีมของสโมสรในพรีเมียร์ลีกเนี่ยเวลาไปอยู่ในแข่งขันรายการต่างๆในยุโรปโอ้โห บางทีเข้ารอบตบเท้าเข้าไป4ทีมบางทีอย่างปีที่ ลิเวอร์พูลได้แชมป์ยุโรปนะก็ชิงกันเองและส่วนใหญ่หลังๆนี่เข้าไปในรอบรองนะทีมจากอังกฤษทั้งนั้นเลยนี่คือผลงานของทีมในพรีเมียร์ลีกแต่จริงๆแล้วอ่ะมันสวนทางกับทีมชาตินะครับ ทีนี้ผู้คนที่เกี่ยวข้องกับวงการฟุตบอลอังกฤษนะฮะผู้หลักผู้ใหญ่ต่างๆนักวิชาการก็หันมาคุยกันหาวิธีที่ว่าทำให้สโมสรต่างๆกลับมาสนใจการพัฒนานักเตะท้องถิ่น หรือโดยเฉพาะนักเตะอังกฤษนะฮะด้วยการปั้นดาวรุ่งบ้างอะไรบ้างนะครับก็ด้วยกฎโฮมโกรนนี่แหละนะครับ จำกัดนักเตะต่างชาติซะนะครับ17 คนแล้วก็วางโควต้านักเตะโฮมโกรน8ดูเหมือนน้อยนะ8แต่จริงๆเยอะนะครับ จำได้ว่าช่วงหนึ่งช่วงพรีเมียร์ลีกที่โอ้โหผู้เล่นต่างชาติเต็มไปหมดเลยอ่ะบางทีมนี่แทบไม่มีนักเตะอังกฤษเลยเชลซีเนี่ยเป็นทีมหนึ่งที่โอ้โหแทบไม่มีนักเตะอังกฤษในยุคนั้นนะ แล้วก็อาร์เซนอลนี่เต็มไปด้วยผู้เล่นฝรั่งเศสเพราะว่าเวนเกอร์นะฮะก็เรียกว่ามีสายสัมพันธ์กับนักเตะฝรั่งเศสใช่ไหม ลิเวอร์พูลเองก็มียุคลาฟาก็เต็มไปด้วยผู้เล่นสเปนนะครับก็แล้วแต่เทรนใครเทรนมันนะฮะ และกฎเนี้ยก็สร้างมาครั้งแรกปี 2010 โอ้โหจากนั้นเองทีมต่างๆก็เริ่ม สะสมผู้เล่น homegrown เริ่มกว้านซื้อเขาเรียกอะไรซื้อสัญชาติอังกฤษ นะครับนักเตะ homegrown ต่างๆเข้ามาอยู่ในทีมมากขึ้นมากขึ้น แล้วมันก็มีปัญหาคือ กลายเป็นว่าผู้เล่น สัญชาติอังกฤษหรือ homegrown ต่างๆเนี่ย ราคาพุ่งพรวด นักเตะอังกฤษสัญชาติอังกฤษเนี่ยลืมตาอ้าปากได้เลยนะครับเป็นที่ต้องการหมายปองมากเลยทีเดียวนะครับก็อย่างที่บอกทีมชั้นนำหัวตารางเนี่ยผู้เล่นอังกฤษน้อยมากนะ คือถ้าคุณเมินว่าเอ้ยไม่เป็นไรฉันยังคงใช้โควต้าต่างชาติเต็มที่อยู่แต่อย่าลืมครับโควต้าต่างชาติมีแค่17คุณจะบอกว่าอ่ะ นักเตะในอังกฤษยังเอาไว้ก่อนไม่ได้นะครับเพราะว่า17คนเนี่ยนะครับ เล่นทั้งฤดูกาลไม่ได้ นะไหมเพราะฉะนั้นคุณก็ต้องหานักเตะอังกฤษเสริมเข้าไปเรื่อยๆเสริมเข้าไปเรื่อยๆมันก็เป็นข้อดีนักเตะอังกฤษก็ราคาพุ่งอ้าวทีนี้มันพุ่งหยุดไม่อยู่ครับมันไปเรื่อยครับราคานักเตะ โดยเฉพาะสัญชาติอังกฤษแพงมหาศาลทุกคนรู้ดีอยู่แล้ว นะครับ ไม่ต้องยกตัวอย่างนะฮะ อ่ะทีนี้มันก็เกิดกลายเป็นไฟลามทุ่งราคานักเตะอังกฤษสัญชาติอังกฤษโอ้โหแพงมากเขาก็เลยเอ๊ะ เปลี่ยนแปลงกฎอีกนิดนึง ในปี 2015 ก็เริ่มมีเรื่องของดาวรุ่งอายุต่ำกว่า 21 ปีเข้าไปเสริมเขาประกาศเลยนะฮะ แต่ละทีมสามารถเสริมผู้เล่นอายุต่ำกว่า 21 ปี ไม่ต้องลงทะเบียนครับ เสริมได้เลย นะฮะอ้าวทีนี้เลยเทรนด์มันเปลี่ยนนะครับคือเทรนด์มาตั้งแต่ 2015 จนถึงยุคนี้กลับกลายเป็นว่าแต่ละทีม กลับไปพัฒนา Academy พัฒนาเยาวชน นะครับ แล้วก็ทำกันอย่างจริงๆจังๆเลย แล้วก็โอ้โหแต่ละทีมก็จะมีผู้เล่นดาวรุ่ง ในยูต่างๆเต็มไปหมดแล้วก็ผลงานดีๆเอาเชลซีนี่เห็นชัดเลย เชลซีเป็นทีมหนึ่งที่ อะไรอะผลงานของทีมดาวรุ่งต่างๆยูต่างๆชัดเจนที่สุดทีมหนึ่งนะฮะ พอผมเคยดูในทีมชาติอังกฤษยูต่างๆลงไปนักเตะเชลซีทั้งนั้น แล้วก็ปล่อย ยืมทั่วไปหมดเลยเพราะว่าไม่มีที่จะลงจริงๆมันเยอะมากลิเวอร์พูลเองก็เพิ่งกลับมาสนใจ Academy นะครับเริ่มพัฒนา Academy ในยุคคล็อปนี่แหละเริ่มใส่ใจ Academy เริ่มให้ความสำคัญกับเคิร์กบี้ ให้เคิร์กบี้เป็นศูนย์รวมกับเรียกอะไรทั้ง senior แล้วก็ระดับ Academy นะครับได้อยู่ใช้ชีวิตด้วยกันได้เห็นกันได้ดูความเติบโตซึ่งกันและกันได้เห็นพัฒนาการกันนะครับ ทุกทีมตอนนี้ก็เลยรู้สึกว่าโอเค เริ่มใส่ใจกับดาวรุ่งมากขึ้นมากขึ้นนะครับทุกทีมนะทุกทีมแม้กระทั่งซิตี้เองดูอย่างฟิลโฟเดน นี่ชัดเจนที่สุดเลย นะครับแล้วยังมีแจ็คเกลิสอีกไปสะสมมาถึงแม้จะไม่ได้ปั้นเองก็แล้วแต่ก็ยังสะสมเข้ามาทุกทีมนะครับเชลซีไม่ต้องพูดถึงทุกทีมจะมีผู้เล่นที่เรียกว่า ต่ำกว่า21ปีที่พร้อมที่จะ ปล่อยเข้าไปสู่ยุทธจักรเยอะแยะไปหมดเลยเราเองนั่นแหละเราก็ไปกว้านซื้อผู้เล่นอายุต่ำกว่า21เข้ามาเพื่อสะสมเหมือนกันนะครับมันก็กลายเป็นเทรนด์ที่ผู้เล่นดาวรุ่ง เด็ก อยู่ น้อยๆต่างๆเนี่ย ได้รับความสนใจ นะครับมันก็เป็นสิ่งดีนะที่ดาวรุ่งเด็กๆมีโอกาส นะแล้วก็ทีมใหญ่ๆเหลียวแลมากขึ้นนะครับก็เป็นเทรนด์ในแต่ละยุคแต่ละสมัยนะก็ถือว่าเป็นสิ่งดีนะครับ และเป็นไงครับผลพวงที่ได้ อังกฤษครับเข้ารอบชิงยูโร 2020 ที่แข่งปี 2021 นี่แหละ ถึงแม้จะแพ้นะครับหลายๆคนก็ หัวเราะเยาะมาอังกฤษทำเป็นมั่นใจฟุตบอล come home นะฟุตบอลจะกลับบ้านหมายถึงว่าเขาเป็นต้นตำรับของ ต้นกำเนิดฟุตบอลนะครับตอนนี้ก็คือหมายถึงว่าจะพาเอาแชมป์กลับบ้านอะไรประมาณนั้นเป็นแคมเปญของเขา ถึงแม้อังกฤษจะแพ้นะครับ แต่เขาก็ไปถึงในรอบชิงชนะเลิศยูโรรายการเมเจอร์ แล้วผู้เล่นของอังกฤษชุดนี้ถึงแม้ระบบจะยังไม่ชัดเจนจะ อะไรก็ไม่รู้นะแกเรธ เซาเกต นะครับยังไม่ได้รับความเรียกว่ามั่นใจ 100% ว่าแกเรธ เซาเกตจะทำได้สำเร็จอีก มากกว่านี้หรือเปล่าหรือได้แค่นี้แหละ แต่อย่าลืมผู้เล่นที่ ขึ้นมาจากโครงการ อะไร homegrown เวอร์ชัน patch ก็อะไร patch 2เนี่ย <laughs> ที่ให้เอาดาวรุ่ง ต่ำกว่า21ปีเสริมเข้าไปไม่ต้องลงทะเบียนเนี่ย เห็นผลเลย ทีมชาติอังกฤษเติบโตขึ้นทันทีทันใดเลยแล้วก็มีผู้เล่นดาวรุ่งมากมาย แล้วก็ผลัดใบพลิกก็เรียกอะไรพลิกโฉมเลยกลายเป็นดาวรุ่งเต็มทีมนะในทีมชาติอังกฤษสายเลือดใหม่ล้วนๆนี่คือความสำเร็จที่เรียกว่า สมาคมฟุตบอลอังกฤษแล้วก็ผู้ที่เกี่ยวข้องฉลาด นะครับเขาเรียกว่า คิดโครงการนี้ได้แล้วก็เห็นผลในเวลาไม่นานจนเกินไปนะครับผมว่าก็ประมาณสัก10 ปีนะฮะโครงการเกี่ยวกับฟุตบอลหรือพัฒนาอะไรพวกนี้10 ปีก็ถือว่ากำลังดีนะไม่ยาวไม่สั้นจนเกินไป นะครับ อ่ะ แล้วตอนนี้ทางยูฟ่าก็รับลูกนะก็เริ่มมีกฎโฮมโกรนไปใช้เหมือนกันนะครับเพื่อต่อยอดนะเพราะว่ามันเป็นสิ่งดีนะครับแต่ว่ามีข้อบังคับนี่แตกต่างกันกับทางพรีเมียร์ลีกนิดๆหน่อยๆนะครับอ่ะอันนี้ก็ว่ากันไปก็เล่าสู่กันฟังนะครับ เรื่องของโฮมโกรนที่พอนึกออกว่า มันดีหรือไม่ดีนะฮะอย่างไรนะครับ อย่างที่บอกครับยุคหนึ่งไม่มีอะไรจำกัด ผู้เล่นอังกฤษก็ไม่มีใครเหลียวแลพอไม่ได้เหลียวแลไม่ถูกปลุกปั้น ฝีเท้าก็ไม่ได้พัฒนาทีมชาติก็ห่วยไปด้วย พอยุคหนึ่งนะมีกฎโฮมโกรนขึ้นมานักเตะอังกฤษถูกกว้านซื้อเข้าไปได้รับความสนใจ นะครับ แต่มันกลายเป็นว่าราคา มันเฟ้อราคานักเตะอังกฤษพุ่งปรี๊ดโดยไม่มีเหตุผลมันเฝือ อ่ะพอมีกฎ ผู้เล่นต่ำกว่า21เข้าไปนะฮะแล้วก็ลงทะเบียนได้ไม่จำกัดเท่านั้นเองเรียกว่าวงการพัฒนาดาวรุ่ง ทุกสโมสรกลับไปสนใจดาวรุ่งปั้นกันไปคือผสมอ่ะซื้อด้วยปั้นด้วยซื้อด้วยปั้นด้วยถ้าซื้อไม่ไหวปั้นขึ้นมาเกิดว่ามันเกิดเฉิดฉายขึ้นมาเอาก็โชคดีไปนะฮะ ในรุ่นหนึ่งจะมีสัก5คนที่เรียกว่าแจ้งเกิดพร้อมเป็นซุปเปอร์สตาร์ได้คุ้มฮะคุ้มค่ามากนะครับจากนั้นเองเทรนเปลี่ยนตอนนี้ทุกทีมดาวรุ่งขึ้นมาเต็มไปหมดเลยโดยเฉพาะ top six ทั้งหลายเนี่ย เต็มไปหมดเลยไม่ต้องดูไกลครับลิเวอร์พูลเนี่ย รุ่นกระเตาะ เด็กน้อยหอยสังเต็มไปหมดเลยนะครับเนี่ยฮะคือผล อะไรผลพวงของแนวคิดนะพัฒนาเยาวชนโดยกฎโฮมโกรนนะครับมีประโยชน์เหลือหลายนะฮะ แล้วก็มันจีรังยั่งยืนกว่าด้วยนะครับ อ่ะ ก็เล่าสู่กันฟังครับคุยกันยามเช้าแบบนี้ฮะออกรสชาตินิดนึงนะครับเป็นเรื่องที่ ได้อ่านมาผมก็ได้อ่านมานะครับก็ได้อ่านได้ไปเปิดดูศึกษาบ้างหามานะครับประดับความรู้แล้วก็มีโอกาสครับ พร้อมกับเรื่องราว ที่ลิเวอร์พูลนะครับประกาศรายชื่อเอาเหลือ23คนนะครับเราก็เลยคุยกันว่าเอ๊ะ เราก็มาดูกันว่าทำไมลิเวอร์พูลจึงรู้สึกเฉยๆนะกับเรื่อง โควต้าที่น้อยลงนะครับลิเวอร์พูลบอกว่าเรามี ดาวรุ่งที่ดีๆรออยู่อายุต่ำกว่า21เต็มไปหมดเลย คล็อปกล้าไว้ใจเด็กเหล่านี้นะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องดูกันต่อไปว่า เด็กเหล่านี้จะพัฒนาได้แล้วก็ เรียกว่าสนองคุณได้อย่างสาแก่ใจกันได้ขนาดไหน <laughs> อ่ะครึ่งฤดูกาลนี้จะเป็นคำตอบครับก็เล่าสู่กันฟังครับคุยกันในเช้านี้ครับกับ COREBALLX ทุกช่องทางนะครับฝาก Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะคอมเมนต์กันได้พูดคุยกันนะครับแล้วก็ทุกช่องทางนะครับแฟนเพจ YouTube แล้วก็ TikTok ด้วยนะครับฝาก Follow กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ทุกช่องทางครับวันนี้ขอบคุณทุกท่านลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ